วีดะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมรถอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Piece Bounty Rush นะครับ คือจาก EP แรกนะครับ ที่ผมจะบอกว่าผมจะมาสุ่มนะครับ โดยใช้ 300 เพชรสุ่มตู้ของลูฟี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะสุ่มได้ตัวอะไรมั่ง ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ 5 ครั้งนะครับ ได้สายวิ่งมาได้เป็น โลนะครับ ไปต่อ 10 เพชรของลูฟี่นะครับ ผมจำได้ว่าสุ่ม 10 เพชรก็ไปเริ่มกันเลย มานะครับเกลือมาก ไม่มีอะไรมาเลย ครั้งที่2 30 เพชร อุ้ย มาว่ะ สายโล่ ได้ซาโบนะครับอุ้ยดวงดีเกิน ในหน้าตู้เลยมันชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะไม่เป็นไร ก็ต่อกันเลย 50 เพชรนะครับ อันนี้คือเป็นการันตีอยู่แล้ว สุ่ม3ครั้ง ได้อยู่แล้วโอ้ย ได้มา2ตัวว่ะทุกคน เปิดมาเป็นสายหมัด ได้เป็นคูมะ ใช่ไหม สายวิ่งมาก็เป็น จำชื่อไม่ได้อะ ต่อมาเอ้ย ดวงดีเกินมาอีกแล้ว โซโล ตะหน้าตัวหน้าตู้ ตัวที่2มาแล้วนะครับ คือโซโล ต่อกับอุซบมานะครับ อุ้ย มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เกินไปแล้ว ลูฟี่มา หน้าตู้มาครบเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เหลืออีก 110 เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจับเวลก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้อัพเวลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะครับ ว่าลูฟี่จะโหดขนาดไหน ตาแรกผมใช้ลูฟี่ก่อนนะครับ ก็ EP นี้ผมอาจจะใช้ลูฟี่ยาวๆนะครับ ลูฟี่ผมจำได้นะ คือเป็นตัวที่สามารถกระโดดไปหาธงอีกฝั่งได้ใช่ไหม ใช่ แล้วก็โซโลมันสตันใช่ไหม จำไม่ค่อยได้อะแต่ผมโดนตอนนั้นคือแบบโดนฝั่งศัตรูมาคือแบบผมตายแง่เลยอะไม่ลูฟี่คือแบบโหดจริง ผมจำได้อะแต่ตอนนั้นผมก็มีนะ หน้าตู้มาเต็มเลย แล้วก็ skill แรกเป็นการต่อยรัวๆนะครับ น่าจะพุ่งไปหาศัตรูไหม เพราะฉะนั้นผมจำได้ว่าคือแบบมันอยู่ห่างผมมาก แต่พอมันกด skill หนึ่งมาคือมันพุ่งเข้ามาผมเลยเนี่ย ใช่ พุ่งมาศัตรูนะครับ โอ้โห โดนปาดนะครับ โดนปาดหนองออนไลน์ก็เดี๋ยวผมก็เกิดขึ้นมาใหม่ใช้ลูฟี่เหมือนเดิม ไปดึงธงก่อน มาครับ ตอนนี้3-2บินไปไหนเนี่ย โอ้โหยโอ้นี่ไง ใช่ทุกคน มันบินมาหา โอ้โหย เอา ต่อยเพื่ออะไรวะ เมื่อกี้นึกว่าแบบไอ้ผมเมื่อกี้คือนึกว่าแบบ ของอีกฝั่งนึงนะ แต่ที่จริงฝั่งเรา โคตรตึงอ่ะ ทุกคนดูดิ เอ้า ดึงไม่ได้ อ๋อ มีรออยู่ กับโรบิน ดึงดึงดึงเร็วดึงเร็วดึงเร็ว ดึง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  สวย อย่าตายนะ อย่าตายนะ วิ่งก่อน เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรือรี่มาอีกแล้ว โอ้ยตายเลย โคตรแรง เดี๋ยวผมเลือกโซโลก่อน เพราะตอนนี้มันเหลือ3-2แล้ว เอ้ย เหลือ2-3แล้ว เฮ้ย ถูกเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมวะ โอเค ดึงธงก่อน รีบดึงธง เดี๋ยวแพ้ จำได้นะว่า skill ไหนว่าที่ stun อะ ดึงธงเสร็จเรียบร้อยไปช่วยเพื่อนก่อน โอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรเนี่ย อ๋อ โดนโรบิน ใช่ไหม มัน stun ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน ไป บาด ใช่ stun stun ไหม น่าจะ stun นะ ดูก่อน โอเค เพื่อนไปดึงละ ดึงนี้แทน กินก่อน เพิ่มพลังไปดึง ดึงชิวเลย ไปกันต่อ บาดไป ป๊อป โดนไหม โอ้ไม่โดน ไม่โดนชัวร์เมื่อกี้ เห็นโล่เลย ช่วยเพื่อนก่อน ใช่ ทุกคนมา stun เมื่อกี้เห็นเลยว่า skill โคตรเบาอะแต่ ตีธรรมดาโคตรแรงอะทุกคน จะแพ้ไม่ได้นะตอนเนี้ย อุตส่าห์เอาจริงแล้วเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ตายแน่ ตายแน่ แพ้แน่ตอนนี้ โอ้โห เสียดายจัดทุกคน ไปดูตาหน้านะครับ ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตอนตาหน้าเลยครับ ผมก็จะตัดไปตอนที่ เริ่มเกมใหม่แล้วนะครับ โอ้โห มาช่วงที่ ที่ไหนนะ ครัวลอยฟ้าใช่ เอ้ย ครัวลอยทะเลใช่ไหม ตอนกลางคืนด้วย เดี๋ยวผมเลือกลูฟี่นะละกัน อุ้ย มีลูฟี่เกียร์5ด้วยฝั่งเรา น่าจะตึงอยู่ เฮ้ย ฝั่งเขามี EX 1ตัว ฝั่งเราก็มี EX 1ตัวนะครับ ดูกันเลย มันจะแพ้หรือชนะ ฝั่งเขาก็ตึงอยู่กันนะเนี่ย ดึงก่อน ดึงก่อน เนี่ยเขาดึงแล้ว เดี๋ยวผมบินเลย อ้าว อะไรทุกคนทำไมผมบินไม่ได้อะนี่เขาดึงแล้วนะ ทุกคนเห็นไหมน่ะ1 ต่อ 1อะเมื่อกี้ ดูดิ warp ไปไหม นี่ไงทุกคนมัน warp ไปจริงด้วยโหต่อยโล่แตกเลย ต่อยเกาะแตกเลย ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว ดึงทุนก่อนแล้วกันเฮ้ยลูฟี่ว่ะ ลูฟี่ร่างกากมาว่ะ เฮ้ยตอนนี้จบเร็วจัด ตอนนี้จบโคตรไวอะทุกคน เดี๋ยวผมบินโชว์ อีกทีหนึ่ง บินเลย อ๋อบินไม่ได้ โอเคกดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ชนะแบบ ไม่ถึง1 นาทีก็ชนะแล้วทุกคน โคตรไวอะ สโลว์มาเอาจัด ตัดออกไปนะครับทุกคน ฝั่งเราก็มี ผมก็จะเลือกลูฟี่เหมือนเดิมนะครับ เผื่อตอนนี้มันวับไปหาศัตรูได้ โอเค รู้กันเลย เดี๋ยวดูกันว่าของเราใช้เลือกตัวอะไรกันบ้างของเราก็มีลูฟี่2ตัวนะครับ เชงคูดแล้วก็โซโลนะครับ ฝั่งเราก็มี ไอ เรวเสาพันปี แล้วก็มีคูมะร่างเด็ก แล้วก็ ใครอีกวะ จำไม่ได้ เดี๋ยวดึงแล้วรองนี้นะกัน รอแล้วก็โดดไปฝั่งนู้น เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอทุกคน เดี๋ยวรอ รอก่อน รอก่อน บินเลย โอ้โห โคตรไกลอะทุกคน บินมาได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวรอลงไปก่อน โอเค ลงไปแล้ว ลูฟี่ลงไป โอเค สวยมาก รีบวิ่ง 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 ดึงธง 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 โอ้โห แม่ง โคตรก๊อตอะ ตึงเกิน ลูฟี่มานี่ ต่อย โอ้โห โอ้โห ดึงโคตรไวอะ นี่สายวิ่งกับสายโล่เนี่ย ดึงไวจัดทุกคน ต่อย โอ้โห โดนต่อยว่ะ โดนต่อยติดกำแพงเลย โอ้โห ต่อยมัน โอ้ย ตึงจัด ตึงจัด ตอนนี้จบโคตรไวอะทุกคน ตานี้จบไวเหมือนตาที่แล้วเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะเก็บเพชรแล้วก็ไปสุ่มตัวละครเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย